กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อ จ้า เช้านี้ก็แดดแล้วจ้าพี่น้อง เพราะว่าแดดแต่เช้าเนาะ นะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาเก็บหมากถั่วลงไปตำที่บ้านของแม่นางนะจ๊ะ สวนหลังบ้านจ้า <laughs> มีส่ำนี้แหละ ปลูกพอได้กินพี่น้องเอ้ย พอบ่ได้ซื้อเนาะ ถามว่าข้อยปลูกบ่ หือ คุณแม่ มาพี่น้อง บ่หลายยายห่างนะจ๊ะ มาเก็บหมากถั่วนำกันจ้า มาจ้า มาจ้า เก็บหมากถั่วลงไปตำนี่นะ บ่งามหมากถั่วพี่น้องเอ้ย มีแต่หมากบ่สวย มีแต่หมากบ่งามพี่น้องเอ้ย มีแต่หมากขอหลอแคแหละนะจ๊ะ เนาะ ขอหลอแคแหละกะซ่าง พอได้ตำพี่น้อง เฮาบ่ได้ไปขายเนาะ เห็นอยู่บ่กล้องข้อยนี่บ่ เออ เฮ้ย มาจ้า เก็บต่อนะจ๊ะ หมากบ่อยากตื่นปานใดพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้พอเนาะ เอาลงไปตำซั่วใส่ข้าวปุ้นนะจ๊ะ เพราะว่าบ่ได้กินตำข้าวปุ้นนี่ 2-3 มื้อแล้ว ปกติต้องได้กินคู่มื้อ ไปจ้าพี่น้อง บ่ระยะห่าง ลงบ้านแม่นาง ลงไปหดสวนซอยนาง เพราะว่านางว่าสิออกมาหดสวนแต่เช้า ก็เลยไป สิลงไปลัด แล้วก็เอานางเข้าไป เพราะว่านางย่างเข้ามานะจ๊ะ แต่ว่านางแล้วไปจากป่านนี้พี่น้อง แล้วบ่แล้วก็จั่งลงไปเบิ่งนำกันจ้า สวนหลังบ้านบ่าวอาจ ก็มีส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่ก็เนาะ หมากถั่วอะไรยังไง อันนี้ก็ผักสลัดเฒ่า เครื่องปลูกของฝังก็มีส่ำนี้แหละจ้า พอได้ปิดกินเล่นๆ นี่แหละพี่น้อง ไปพี่น้อง บ่อะไรอย่าห่าง ลงบ้านแม่นางจ้ะ ฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ฮอดสวนของแม่นางแล้วเนาะ เสียงก็อยากขึ้นหูดังแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง จักมันเป็นอีหยัง ตื่นเช้ามาแล้วก็เสียงขึ้นหูดังเลย <laughs> โอ้ย อันนี้คือมันของนางจ้า นางสิปลูกอีก อันปีนี้เนาะ เพราะว่านางได้ลำหลายนะปีนี้เด้อ นางออกมาหรือยังหนอ <laughs> ยังบ่ได้ออกมาหดอยู่พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นสิออกมาแต่เช้า คือมิดซอยม้อยบ่ หรือแนวใด หรือว่าบ่ได้มาบ่ จักหน่อยจั่งสิมาสูบให้นางจ้า พาทัวร์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อัปเดตสวนของนางว่าเป็นยังไง ถึงขั้นไหนแล้วนะจ๊ะ ตายหมดหรือยัง หรือว่ายังมีชีวิตอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า เครื่องปลูกของฝังของนางกันยังอยู่เด้อพี่น้อง นี่ ผักแพวเนาะ จะไปต้มใส่น้องงัวพี่น้องเอ้ย ใส่น้องงัว ใส่ซั่วไก่ก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ก็ยังส่ำนี้ละจ้า ผักบัวของนาง ดอกไม้ก็เหี่ยวตุบซุบติบซิบอยู่พี่น้อง มะเขือเล่นก็เหี่ยวตายไปแล้วจ้า ส่วนบักพริกเพิ่นกำลังออกหมากพี่น้องเนาะ กำลังออกหมากจ้า สวยๆ จ้าพี่น้อง อยากขายจ้า อยากขายอีกแล้วได้พี่น้อง อยากขายอีกแล้วพี่น้อง นะ เนี่ย อันนี้คือหมากพริกของนางจ้า มาพี่น้อง โต โอ้ คือจะมาเหี่ยวแห้งแสลงใจแท้พี่น้อง <laughs> มันยังสิได้กินบ่ ขนาดนี้นะบ่ โอ้ จะมาเหี่ยวแห้งคักแท้นะจ๊ะ คือบ่เห็นเจ้าของบ่ ว่าสิออกมาหดก็คือมิดซอยม้อยอยู่ หั่นนะ อันนี้ดอกไม้ก็ตายแหละ บ่ตายแหละพี่น้องเอ๋ย ผักอีตู่นะก็มีบ่ โอ้ เนาะพี่น้อง เอาไปใส่กงใส่แกงก็แซ่บเด้อ ผักอีตู่นี่เด้อ นะจ๊ะ ส่วนผักบัว ผักเทียมเพิ่นหื้อแล้วจ้า หื้อแล้วเนาะ เพราะว่าฮากมันเน่าพี่น้อง มันบ่ได้หัว ฮากมันเน่าว่าซั่น หัวมันเน่าพี่น้องเอ้ย ได้ บ่ได้หัวพี่น้อง แต่มันเป็นอิหยังจั่งว่าหัวมันเน่า ดอกผักกาด ผักกาดดอกก็เอามาจากสาววันเนาะ ก็ปลูกได้ส่ำนี้แหละ จักสิได้กินหรือบ่เนาะ อันนี้ก็คือสมัยเหี่ยวตายแล้วพี่น้อง <laughs> เหี่ยวตายไปแล้วจ้า ตายแซกแกแด่ไปแล้วหนึ่งนะจ๊ะ มาพี่น้องเก็บใบผักบัวซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอามือไว้ใส่นู่นนี่นั่นเนาะ เสียงมันก็สิอยากดังแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องบ่เห็นหน้า ปลดหมวกก่อนเด้อคราวหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าจกหินจกดินจกทรายเนาะ มันก็เลยสิอยากดังแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สิมาเก็บผักบั่วเมือไว้ใส่ต้มนี่นู่นนั่น กระเทินได้ออกมาแล้วจ้า ก็เลยว่าสิเก็บเมือไว้ซะเนาะ มันจะบ่ได้ยากหลายลบหลายเที่ยวหลายเจ้า กระเทินได้ออกมาแล้วก็เก็บเมือนะจ๊ะ มาใส่ตู้ไว้ มาจากใส่แล้วก็ออกมาใส่ ส่วนแม่นางน่ะก็คือ ยังบ่ได้ออกมาเทื่อพี่น้อง ผักของนางนั้นจะตายแล้วนะพี่น้องนะ ประชาสัมพันธ์ให้เด้อพี่น้อง ประกาศหาแม่นางฮงฮงให้แหน่ ผักของนางจะตายแล้ว ทุกคนช่วยด้วย หญ้าก็พอหญ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นดอกแล้วจ้า เนี่ย อันนี้คือผักบัวเลยพี่น้อง ผักบัวเลย ดอกมันเนี่ยเอาไปแกงใส่เขียดน้อยแล้วเนาะ แซ่บๆ เสียงรถจกเขาเจ้าพี่น้อง มันก็สิอยากไล่แหน่เด้อ เก็บผักไปไว้กินเนาะ ได้สิกินกับหยังแหละพี่น้องเอ้ย ก็เก็บไป เพื่อว่าได้ใช้ เมื่อวานนี่ก็บ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาถ่าย ไปผูกแขนเขาเจ้า ก็เลยบ่ถ่ายว่ะ เพราะว่าเขาเปิดเพลงมันติดลิขสิทธิ์เนาะ เราก็เลยไม่ถ่าย ก็เลยพักซะเมื่อวานนี้ ก็เลยมื้อนี้ว่าเอาแต่เช้าแต่เช้าซะ จักสิหาหยังสู่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละเดย์ ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ทุกคนดูเนาะ จั่งใดก็อย่าเบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ยอดวิวเดือนนี้นะร่อยหรอแฮงพี่น้อง มันสิบ่ได้ยิงแข้วใส่น้ำมะพร้าวบ่ขนาดนี้นะบ่ จั่งใดก็อย่าพี่น้องเอ้ย สู้ซนไปนำกันจ้า บ่ได้ท้อบ่ได้ถอยพี่น้อง ถ่ายไปโลด ถ้ามีแนวถ่าย แต่อันนี้บ่มีแนวถ่าย จ่มผู้เดียวนี่ก็เบิ่งซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หมู่ก็ยังบ่ได้มาจ้า เอื้อยซีก็ว่าเนาะ ก็ไคแน่นั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังเมื่อยยังเพลียอยู่ ก็ยังบ่ทันได้ออกไปทางใดดอก เพิ่นก็สิอยู่เฮือนนั่นล่ะ ส่วนบ่าวเอื้อก็คือมื้อนี้ลงใต้พี่น้องจ๋า ลงปากเซจ้า ไม่รู้ว่าลงไปทำอะไรเนาะ ก็บ่ได้มาดอกจ้า วันนี้ ก็ยังสิเหลือแต่บ่าวอาจนี่แหละลงมามื้อนี้ จ่มอยู่นี่ผู้เดียว พี่น้องเขาสิบอกว่า เออ มันจ่มอิหยังบักอันนี้ จ่มอยู่เดียวอยู่โบกๆ เนาะพี่น้อง เออ ก็อยากแหมอยู่ได้เนาะ ขออนุญาตใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อยากแหมอยากหยังอยู่ได เก็บเมือไว้พี่น้อง เทื่อว่าได้ใส่ เทื่อว่ามีแนวใส่ ใบผักบัวนี่ก็ใหญ่เนาะพี่น้อง ใส่อันแกงเขียดน้อยคือทรงสิแซ่บ บ่ได้ออกมาสวนนางนี่บ่แม่นเป็นเดือนแล้วบ่พี่น้อง ออกมามื้อนี้เพราะว่าหมากพริกนางเป็นนะ แต่ว่าอยากเหี่ยวอยากหยังอยู่เด้อ มันบ่มีหมอกยามมื้อเช้านะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้มันบ่มีหมอกแล้วจ้า เข้าสู่อากาศร้อนหน้าแล้งเป็นที่เรียบร้อย ฮ้อน ว่าฝนสิตกกะบ่ตก มิดจีหลีบันเทิงศิลป์แฮงพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็อย่าพี่น้องเอ้ย สู้ซนไปนำกันจ้า จ่มผู้เดียวอยู่แบบแบบพี่น้อง <laughs> ก็สิว่า เออ มันเป็นหยัง เว้าอยู่ผู้เดียวอยู่แบบแบบ เออ นะ เก็บผักจ้า บ่ได้เฮ็ดหยังดอกจ้า ผักชีใบเลื่อยใช่ไหม ภาษาไทย ก็อยากแหมอยากยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ก็สิหดสวนให้นางอยู่พี่น้องจักน้อยหนึ่งเนาะ เพราะมันบ่ตายพี่น้องเอ้ย จับตุดเอาโลดจ้า ไปพี่น้อง สูบน้ำหดสวนให้นางก่อนคราวหนึ่งเนาะ บ่หลวงบ่หลายก็หดหมากพริกให้นางจักโอสองโอก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย ก็อยากยากอยู่เลยเนาะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ เอาฝงนี่ก่อน หดสวนก่อนเด้อพี่น้อง หดสวนให้นางก่อน มันจะสิตายเลยพี่น้อง โอ้ย แต่กะบาปผักก็ได้ ไปจ้าพี่น้อง บ่ว่าระยะห่างเนาะ มา สูบน้ำหดผักให้นางก่อน แต่กะบาปผัก <laughs> เฮ้ย มันสิขึ้นให้อยู่บ่น้ำ ยังบ่ได้ออกมาสูบหลายมื้อหลายวันเนาะพี่น้อง ขออนุญาตตั้งกล้องนะจ้า บาดนี้นะ กุ๊ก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  พี่น้องเอ้ย สูบน้ำหดผักจ้า มาเด้อพี่น้อง มาซอยกันสูบ มันจะแล้วไวนะจ๊ะ สิหดแต่ตัวมันเหี่ยวนี่ซะก่อนพี่น้อง ตอนตัวมันบ่เหี่ยวกะบ่พาวหดพี่น้อง ปะไว้ให้นางหดตอนแลงจ้า หดเอาแต่ตัวมันเหี่ยวนี่ซะก่อนเนาะ ไปจ้า หดพอมันซื่นพี่น้องเอ้ย เพราะมันยังมีชีวิตจ้า หดเพราะมันยังมีชีวิต เอาแต่ตัวมันเหี่ยวนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตัวมันซื่นกะปะไว้ให้นางหดมื้อแลงพี่น้อง ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาจะ 8 โมงแล้วจ้า หากแดดนะว่าแม่น 10 โมงพี่น้อง เนาะ หมากพริกนางก็เหี่ยวแห้งแสลงใจซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย จ่มผู้เดียวอยู่นี่แวบๆ อยู่จ้า เขาเจ้าเลี้ยวมาก็ เออ มันเฮ็ดหยังน้อว่าซั่น เนาะ ฉันหดผัก เจ้าใหญ่ฉันเฮ็ดหยัง <laughs> พี่น้อง ถามเองตอบเองนักเลงพอพี่น้องเอ้ย เรียวๆ เลยจ้า เรียวๆ เลยจ้าพี่น้อง ไม่ต้องมีการตัดต่ออะไรทั้งนั้น ถือกล้องให้เด้อพี่น้องเด้อ คือเป็นตาลมแท้ จับกล้องให้เด้อพี่น้องเด้อ เห็นข่อยอยู่บ่ คือมาโรยเล่โรยเล่อยู่พี่น้อง กล้องข่อยน่ะจับให้แน่ เออ ก็บ่อยากถือปากอยู่แหละเนาะ เฮ้ย ก็สิเว้าผู้เดียวจ่มผู้เดียวให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่ล่ะจ้า จะได้ก็เบิ่งซอยกันพี่น้องเด้อ มาเบิ่งบ่าวอาจจ่ม ก็อยากเมื่อยอยู่ได้เนาะพี่น้อง สูบน้ำนี่ก็ได้ เมื่อยจ้า ก็อยากเมื่อยอยากหยังอยู่ได้เนาะพี่น้อง หดเอาแต่ตัวมันเหี่ยวนี่แหละจ้า เริ่มฮ้อนแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ข้อยเริ่มถอดเลยเด้อพี่น้อง หดเอาแต่ตัวมันเหี่ยวนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตัวใดบ่เหี่ยวก็บ่ฟ้าวหดจ้า เมื่อยจ้า ฟ้าวไว้ให้นางหด หดพอมันซื่นพี่น้องเอ้ย เนาะ ตอนแลงจั่งให้นางหดใหม่ ตอนนี้ก็คือ เมื่อยแล้วจ้าพี่น้อง หดส่ำนี้ก็ยังเมื่อยแล้ว ได้ยินอยู่บ่พี่น้อง ได้ยินอยู่บ่ มีหมาแลกผ้าห่มบ่ ผ้าห่มเปลี่ยนหมาเด้อ ผ้าห่มเปลี่ยนหมาเด้อพี่น้องเด้อ ก็อยากเมื่อยอยากหยังเด้อนะพี่น้อง ก็อยากเมื่อยอยากหยังอยู่เด้อ หดเอาแต่ผักนี่แหละจ้า ตัวมันเหี่ยวกับปะ เออ ตัวมันเหี่ยวกับปะว่าซั่น หดเอาแต่ตัวมันเหี่ยว ตัวบ่เหี่ยวกับปะไว้ให้นางหดมื้อแลงพี่น้อง หอบแล้วพี่น้องเอ้ย หอบแล้วจ้ะ ไปพี่น้องเนาะ หดเอาแต่ตัวมันเหี่ยวซะก่อน ตัวมันบ่เหี่ยวกะปะไว้ให้นางหดมื้อแลงก็แล้วกัน ก็รอติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องจ๊ะ จะใดก็ขอบใจหมดสู่ผู้สู่คนหลายๆเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมช่องน้อยๆของบ่าวอาจเนาะ จะใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็ดูโฆษณาให้บ่าวอาจแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการถ่ายคลิปอะไรยังไงของนางไปนะจ๊ะ เนาะ ก็สิได้เข้าไปพุ้นแหละพี่น้อง เข้าไปหาแม่นางซะก่อน หรือว่าเพิ่นไปทางใหม่บ่ หรือว่าจั่งใดก็รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ไปละจ้า สบายดีพี่น้อง เสียงนกแล้วก็กุ๊ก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 อยู่พี่น้องเอ้ย